สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาปั้นดินน้ำมันกันนะคะ หนูปั้นดินน้ำมันรูปบ้านกับคนนอนค่ะ คนนอน สวัสดีค่ะ หนูปั้นคนครับ อ่าอ่าน ปั้นคนนอน
ชื่อ
ชื่อนัทครับ
ผมปั้นอะไรครับ
ปั้นเต่าแล้วก็งูครับ
โชว์สิครับ เต่านี่งูโอเค อืม ปั้นอะไรครับ
เอาไปไว้ไหน ปั้นเม่น
อันไหนครับ นี่อะไรครับ
งู เต่า ช้าง เสือ อะ
ปั้นอะไรครับ
ปั้นงูครับ
ไหนครับ
เนี่ยจงตัวแบนเลย
อืม สีแดงกับสีม่วงแค่นี้ครับ
หัวแบนเลย เนี่ยครับ หนูยังไม่พร้อม
เสร็จยังครับ
ครับ
ปั้นอะไรครับ
กับ
อ่างูล่วงไหนครับ นี่อะไรครับ
งูครับ
นี่อะไรครับ
งูครับ
งูหมดเลยครับ นี่อะไรครับ
อันนี้เต่าไม่ใช่เหรอเต่า
นี่อะไรครับ
แม่นครับ
เม่นนี่อะไรครับ
และด้านล่างคืออะไร
นี่อะไรครับ
งู
นี่ครับ
เต่าครับ
โอเค เสร็จยังครับ
ยังไม่เสร็จครับ
ครับ นี่
มีมีอะไร
ปั้นอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออันครับ
อ่านครับ อ่านปั้นอะไรครับ
ปั้นปั้นงู
กับอะไรครับ
ปั้นงูม้วนตัว
งูม้วนตัวเหรอครับงู
กับหอยม้วนตัว
เหรอครับ
สองตัวเลย เอ้ยไม่ใช่ปลาไหลม้วนตัว
ครับ
งูม้วนตัว
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแฟนครับ
เพชรปั้นอะไรครับ
เอาเดินแฟนกับ
อันนี้คืออะไรครับ
คือหมู
หมูไหนดูหมู
อันนี้ชื่อช้าง
อันนี้คืออะไรครับ
ช้าง
ช้างเหรอครับ อืม วางสิครับ วางช้างสิครับ อืม ช้าง
อันนี้ตัวลูก
ครับ อะไรครับ
ของเวฟ
อ่า ชื่ออะไรครับ
เวฟครับ
เวฟ เวฟคนเดียวอ่ะ ใครปั้นอะไรมั่งครับ โชว์ครับ ชี้ครับ
ช้าง คน ช้าง ช้าง ช้างคน
คน ช้างคน
เนี่ย
ช้างคน
เต่าเต่า
ไม่ทำอะไรครับ สู้กันเหรอครับ <laughs> เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ชื่ออะไรคะ
ยังยังยังไม่พอไม่พร้อม ของใครเนี่ย
อ่า ชื่ออะไรครับ ปั้นอะไรครับ
โอ้ย
ปั้นอะไรครับ
เป็นเสือจ้ะเออ
ปั้นเสือตัวไหนอะไรครับ ชี้ นั่นคืออะไรครับ
ไดโนเสาร์คะ ไม่ไม่ไม่
ชื่ออะไรครับ
ดิฉันได้ครับ
ปั้นอะไรครับ
ปั้นไฟกับนาฬิกาครับ
อ๋อสร้อยกับนาฬิกาโอ้โหสร้อยไหนนาฬิกาครับ
นาฬิกาหลุดครับ
นาฬิกาหลุดแล้วครับเอาปั้นใหม่ครับ โอ้ใส่สร้อยสีชมพูเลยครับ
เสร็จแล้วครับ
เท่ครับสู้ครับ โอเคอ่าตกลงปั้นอะไรนะครับ
ปั้นสวัสดีค่ะหนูปั้น
อะไรครับเจ้าหญิงอะครับ
คน ได้ครับ
มีตาอ๋อมีสองตามองไม่เห็นตาอ๋อ สวยครับสวยครับ
น้ำนี่แก้วน้ำ
ชื่ออะไรครับ
อยู่วันนั้นยังจะเดินก้าว
ไหนปั้นอะไรครับโชว์ครับ แก้วน้ำอะไรครับ
คุณเดินนะว่ามันเป็นนกเดินแบบนี้เออเดิน
นกเหรอครับอ๋อ โอ้โหแก้วกี่ใบครับนับสิครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ครับโอ้โหของของทีสองแก้วไหนครับ
อย่า
ของใครมั่งครับ
ไม่เยอะของเขาก่อนของเขาก่อน
เยอะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชะตังค่ะเด็กหญิงชมัยพรค่ะ
อ่าปั้นอะไรคะชี้ค่ะ
ปั้นหมากับกระต่ายค่ะ
ได้ก้อนก้อนนี้อะไรครับเหลือแล้วครับ เหลือแล้วครับ
ค่ะ
อืมอันนี้เหลือนะครับอ๋ออันนั้นใช้ครับ ชื่อครับ
ชื่อธนาภูเก็ตสีชัยครับ
ปั้นอะไรครับ
ปั้นงูกับเต่าครับ
ก็งูเต่าใครช่วยปั้นครับ
นัทพรครับ
อ๋อไม่น่าสวยนะครับ โอเคเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ ยิ้ม
สวัสดีค่ะ ชื่อโอเคค่ะ
อ่ะปั้นอะไรคะ
บ้านปราสาทเอลซ่า
ปราสาทค่ะมีอะไรบ้างชี้สิคะ
มี มีหอย
หืม
มี
เด็กคนนี้ครับ นำเสนอหน้าทุกทุกทุกคนเลยครับหลบไปครับ
มีหอยค่ะ แล้วก็ปราสาทเอลซ่า
ปราสาทเอลซ่าเหรอครับโอเคครับชื่ออะไรค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุนัตาศรีรีค่ะ
ปั้นอะไรคะ
หนูปั้นปราสาทงูค่ะ
อ่ะไหนคะโชว์สิคะ มีอะไรบ้างคะ
มีงูหลามมีงูจงอางแล้วก็งูอนาคอนดา
อ่า
พูดอะไร
อ่าปั้นอะไรคะชื่ออะไรคะ
ปั้นงูกับ แล้วกับสโนว์แมนค่ะ
โอ้ snowman น่ารักเลยคะเนี่ย
หนูปั้นเลยตั้งนานนะครับ
โอเคค่ะสวยค่ะ
ปั้น snowman กับรังไข่งูค่ะ
ค่ะอันไหนอะไรคะเอ๊ะมันเหมือนตัวนี้เลยนะคะ เหมือนกันนะป่ะคะดูหน้าหน่อยสิคะโอเค โอ้สวยค่ะ รังไข่งูนะคะโอเค อ่านี่อะไรนะเสร็จหรือยัง
พี่ได้ไงอ่ะ
อ้าว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำตาเหมือนจะตายเลยนะคะ
เสร็จหรือยัง จะปิดแล้วนะ ปิดกล้องแล้วนะ ไม่ถ่ายแล้วนะ
เสร็จแล้ว
โอเค พอแล้วนะ ปิด ปิด
ขนม